โอ้ยหลอกจุกวนจุกวนหลอกหลอกหลอก นี่ไงนี่ไง วิ่งเอ้ยโอ้โหยังวิ่งได้อีกเหรอเฮ้ยคุณยายเดี๋ยวเอาไป <laughs> รถสลิดเนี่ยวิ่งตามพี่เลยนะเข้าใจไหมวิ่งตามพี่เลยนะไป เราเดินมาถึงบ้านคุณยายแล้วโธ่น้องสเลนดิน่าทำไมไม่วิ่งหนีตามพี่ออกมาเล่าโอ้โห พี่อุตส่าห์ง้างประตูรอ เฮ้ย พี่ต้องกลับมาตามน้องอีกแล้วเนี่ย รอบนี้เราต้องพาน้องออกทางรถ รีบขึ้นรถพี่เลยนะรอบเนี้ยไม่ต้องรอเข้าใจไหม ไม่งั้นคุณยายตามมาแน่ น้องสเลนดิน่าพี่มาแล้ว เสียงอะไรวะ เฮ้ยอย่า โอ้ย <laughs> กลับบ้านทุกครั้งคุณยายตีหัวตูทุกครั้ง เฮ้ยเป็นโรคอะไรเนี่ยคุณยาย เฮ้ยหลานคนนี้จะไม่ทนแล้วนะวันนี้เราต้องพาน้องสเลนดิน่า หนีออกไปให้ได้ เอาละ ฟึบ มาสิคุณยาย มาสิ แกอยู่ไหนวะ ทำไมเงียบๆ เฮ้ย <laughs> ไปแล้วจ้า ตู้ไปแล้วจ้า ฟึบ โอเคอาหารนก ไปทางนู้น ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าคุณยาย <laughs> ผมไปแล้ววันนี้ผมจะพาน้องสเลนดิน่าออกไปเข้าใจไหมคุณยาย เพราะฉะนั้นอย่ามาตามไล่ผมอย่างนี้เข้าใจ โอเคโอเคโอเคครับคุณยายโอเคครับโอเคครับผมขอโทษผมขอโทษก็ได้ฟึบฟิวไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าขึ้นบนจ้าขึ้นบนฟึบฟึบฟึบไปแล้วจ้า <laughs> นี่ก็ไล่ไม่หยุดเลยเฮ้ยฟึบ วน ไป โอ้โหคุณยายมีดักจุกแล้วเหรอเดี๋ยวนี้คุณยายดักจุกหลานแล้วเหรอถามจริง โอ้โห เดี๋ยวนี้คุณยายจุกหลานฮะ บอกเลยเอาเรื่อง ฟึบ มาดิ จุกมาจุกกลับไม่โกงดิ จุกมาจุกกลับไม่โกงดิ เอาน้ำมัน สวย คุณยายมาไหม ฟึบ ไม่มีของ เอาละคุณยายออกแล้ว เราได้น้ำมันแล้วโอ้ อย่างน้อย อย่างน้อยๆ เอาคุณยายขังซะดีมั้งเฮ้ยครีมตัดเอาไปทำไมวะ ฟึบอ้าวคุณยายครับจริงๆผมไม่อยากทำแบบนี้หรอกนะครับ หมั่นไส้ฮะเมื่อกี้คุณยายดักจุกผมทำไมฮะ ดักจุกผมทำไม มันใช่เรื่องใช่ราวไหมครับคุณยายใช่ไหมเมื่อกี้มันใช่เรื่องไหมมาดักจุกผมอะ แม่ เหลือเกินจริงๆอ๋อมันต้องเปิดข้างหลังก่อนนี่หว่าเฮ้ยอะไรอะ โอ้โห weapon key คุณยายครับผมคุณยายสุดที่รัก <laughs> เรียบร้อยบอกเลยไม่มีอะไรเรียบร้อยกว่านี้อีกแล้วไอ้หลานเล่นแน่บอกเลย โอ้โห คุณยายแบบว่ามีอาการเกิดการจุกฮะทุกคน โอ้โห นี่โอเคเดี๋ยว ฟึบ เดี๋ยวค่อยเอาออกเนาะ เดี๋ยวรอคุณยายเกิดก่อนแล้วกันเอาออกตอนนี้เดี๋ยวมันไม่มันนะ มันไม่ได้ดั่งใจเลยมานี่มานี่ หนูมานี่ หนูไปรอข้างนอกโอเค หนูรอตรงนั้นแหละ อะไรคือตึกตักตึกตัก อะไรคือตึกตักตึกตัก โหจะได้เหรอวะไอ้นั่นอะ ลูกซองอะ ฟึบ โอเค เดี๋ยวนะ เราต้องไปสอยข้างล่าง คุณยายมาแน่เลยว่ะคิดว่า คุณยายครับ ไอหลานอยู่นี่ครับ คุณยายเดินมาทางนี้ครับ แฟบฟืบฟับฟืบฟับคุณยายสวัสดีครับผมทีหลังอย่าจุกผมเข้าใจไหม <laughs> ทีหลัง อย่าดักผม จุกไม่ได้ด้วยดักอย่างเดียวด้วยแกอะฟึบ เล่งแมนแมนโอเคตูไม่ชอบตรงนี้เลยเชื่อไหมโอ้โหค้อน สุดจัดเอาละครับผมเฮ้ยคุณยายออกดิวู้ ฟึบฟึบ อ่ะเอาค้อนไว้ทางนี้ เอาค้อนลงทางนี้ฟึบ เอาของออกให้หมด โค้ดไม่จำเป็นวันนี้ไม่ได้พาน้องออกข้างหน้าเพราะน้องเคยออกไปแล้วข้างหน้าแล้วก็ออกแล้วมันก็ไม่ได้ โอเคไปทางนู้นให้หมด แล้วก็ปึ๊บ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 ของไม่มี ลงข้างล่างก่อนคุณยายเกิดแล้วล่ะตัวว่า เฮ้ย อ๋ออยู่นี่ <laughs> โอ้โหฟึบทางนี้ไม่มีของนะ ว่าไงไอ้เจ้าหัวกะโหลก แกมีปัญหาอะไรกับฉันไหม แกมีปัญหาอะไรกับฉันไหม ไอ้นี่มันไม่ใช่คนถูกจับมาแล้วตายนะ มันคือไอ้ผีโครงกระดูกที่คุณยายขังไว้ หวัดดีครับคุณยายหวัดดีครับหวัดดีครับทำไมล่ะครับ โธ่ อย่ามาห้ากับผมดิ แหมทำเป็นนะ ไอ้หลานคนนี้เล่นด้วยเล่นหน่อยเอาใหญ่เอาใหญ่เลยทีเนี้ยฟึบลงข้างล่างครับผมจังหวะนี้ไม่ได้บีบ่อยๆ ขึ้นมาขึ้นมาชูปุ๊บ ได้ตีผมแค่ทีเดียวแหละคุณยาย <laughs> นี่มีคุยก่อนด้วยได้ตีผมแค่ทีเดียวแหละเมื่อกี้คุณยายดักด้วยโกง เกิดยังวะ ตัวว่าใกล้เกิดละ น่าจะใกล้เกิดละเอาจริง ฟึบ Padlock key โอเคสวยดีอย่างนั้นน่ะ ฟึบ Padlock key ออกทางนี้เลย เพราะว่ามันต้องเอาไปเปิดโรงรถไงอุ้ย ฟึบ โอเคคุณยายอยู่ตรงนั้นไปก่อนนะครับอยู่ตรงนั้นไปก่อนนะครับ ฟึบ shotgun คุณยายทำไมเชื่อฟังผมจังอะวันเนี้ย <laughs> คุณยาย ผมขอย้ายของแป๊บหนึ่งนะ ฟึบ เอาละ มาทางนี้บ้างคุณยาย ไปทางนู้นบ้าง ไปทางนู้นบ้างครับ เอาคุณยายเดินยังไงให้มันตกแล้วโอ้โห อุ้ยตุระเกียด เอาไหมคุณยายกับผมไหม คุณยายกับผมแล้วหน่อยไหมเฮ้ย ผมไม่ไหวแล้วนะ ผมไม่ไหวแล้วนะที่คุณยายจะมาทำกับผมอย่างเงี้ย มาดิผมรอคุณยายนานแล้วนะ ผมไม่รอก็ได้มาดิ ฟึบลงข้างล่างครับผมจังหวะนี้ไม่ได้บีบ่อยๆ ลูกซองยังไม่ได้เอามาปึ๊บปึ๊บ โอเค จบครับผม เปิดลงรถไว้รอคุณยายไง ว่าไงครับคุณยาย ลงมาไหมล่ะครับ ฟึบฟึบเอาสวัสดีครับคุณยายสวัสดีครับสวัสดีครับไปแล้วจ้าฟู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 แฟบฟูปั๊บปั๊บไปดิไปดิไปดิทางนี้ดิมาทางนี้ดิคุณยายมาดิมาดิ ขึ้นเหนือลงใต้ ปึ๊บ ไปอย่างเงียบๆ <laughs> คุณยายเพิ่งขึ้นไปเว้ย <laughs> สวัสดีครับคุณยาย สวัสดีครับคุณยายสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณยายสวัสดีครับ <laughs> ผมไม่อยากเล่นแบบนี้หรอกนี่ไงผมไม่อยากเล่นแบบนี้หรอกผมไม่อยากทำร้ายคุณยายหรอกแต่ขอโทษด้วยผมรีบวันนี้ผมมาแบบรีบๆอะครับ ฟึบฟึบแล้วเจอหนังสือตรงไหนวะลืม หนังสืออยู่ข้างหลังมั้งถ้าจำไม่ผิดใช่ไหม ฟึบฟึบฟึบ โอเควันนี้เราออกทางรถนะปามี่ เผื่อเองลืมไม่ใช่เลยหรอกที่พูดคือเผื่อเองลืม กุญแจคาคีโอเค เจอที่ของที่ใช้ว่า สวยจัดครับผม เดินไปดูก่อนข้างใน หุยข้างในโหของจะเป็นต้องใช้เลยนะนั่นน่ะ ชิปละ คุณยายมาแน่ ไอ้หลานอยู่นี่ ไอ้หลานอยู่นี่ไปละจ้าวู้ฮู้ <laughs> ดิดิว เอาละจ้าหลบครับผมหลบครับผม ฟึบ หุยแตงโม โอ้ คุณยายจะมาไหม ไปดีกว่า ตูไปข้างหลังดีกว่า ก่อนคุณยายจะมา ฟึบ เอาละ ไปด้านหลังก่อนโอ้ เหนื่อยเหนื่อยกับคุณยายจริง ฟึบได้ไร โอ้ยหัวเดียนโคตรโชคดีโอ้ยวันนี้มันเป็นวันของเราฮะโอ้โหขอโทษด้วยครับผม ออกทางรถวันนี้พาน้อง Slendrina ออกทางรถ จบ ได้อะไรบ้างละประแจเราเจอแล้วใช่ไหม น้ำมันเราเจอแล้ว นี่ไงหัวเทียนฟึบขาดเครื่องยนต์แค่นั้นนะเครื่องยนต์กับแบตเตอรี่น้ำมันเติมเต็ม เติมดิ มาแล้ว ตัวว่ามาแล้วพร้อมใช้แล้วคุณยาย เกินแล้วล่ะ ไปไหนคุณยายไปไหนครับ ไปไหนครับ เฮ้ยเราต้องเอาไปตัดอะไรวะ เราต้องตัดด้วยเหรอตรงเนี้ยจะเป็นเหรอ ไอ้โอ้โห ทุกคน เมื่อกี้โคตรใกล้ฮะ ระยะแบบโอ้โหเผาขนน่ะ โอ้ตูรู้ว่าคุณยายอยู่ข้างหลังก็ได้ยินเสียงเปิดประตูใช่ไหมอ่ะทุกคนได้ยินไหมตึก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 ปะ โอ้โหแล้วอยู่ดีๆตึกไปตึกมามาถึงนี่เลยฮะ ตูไปเจอไอ้ตรงนั้นที่ไหนวะ ไอ้ตัวกดสวิตช์อะ ฟึบ เอาล่ะถ้าเราไปข้างบนเราก็ได้ที่ขัน เดี๋ยวนะ ตูลืมของ <laughs> เดี๋ยวนะตูลืมของหมดแล้วตูเจอตรงไหนบ้างวะ เจอแล้วไงเจอตรงนี้ไงเจอตรงนี้ไงเจอตรงไหนอะ ก็เจอตรงนี้ไง ก็เจอตรงนี้ไง ฟึบ อ้อมดิ อ้อมดิจุกวน ฟึบขึ้นบน อ้อมไปอ้อมไป แล้วมาได้ยินอะไรตรงนี้ เรียบร้อยนี่ไงเครื่องยนต์เจอแล้วมา คุณยายดัก ตัวแล้วไงโอ้โห คุณยายเดี๋ยวนี้เขาขยันเว้ย โอ้โหเขาขยันเว้ยโอ้โห ขยันดัก ปกติไม่ขนาดนี้นะบอกเลยคุณยายไม่ขนาดนี้นะ เฮ้ย เอาละฮะเครื่องยนต์พร้อมขาดแค่แบตเตอรี่ อ่ะแล้วก็ที่ขัน อยู่ข้างบนฟึบกุญแจรถน้ำมันเอาครบดิขาดแค่แบตเตอรี่แบตเตอรี่ แบตเตอรี่คิดว่าน่าจะต้องลงไปเอากับคุณยายแมงมุม โอ้โห คือแบบสุดจริงฮะวันเนี้ย ต้องบอกว่าสุดจริงฮะ กินอยู่เลยวะ กินอยู่เลยวะโอ้โหอะไรวะอะไรแกจะได้ยินตลอดเลยไงวะแกจะเห็นตลอดเลยไงวันเนี้ย เห็นได้หลานตลอดเลยมั้ง เงียบสงบ สยบทุกความเคลื่อนไหว เงียบสงบสยบทุกความเคลื่อนไหวตายละตู <laughs> ใจเอ๋ ใจเอ๋ครับคุณยาย ใจเอ๋ครับ ใจเอ๋ครับ ไปเลยจ้าตูไปเลยจ้า ตูไปเลยจ้าฟึบ ฟึบฟึบฟึบไปแล้วจ้าบิดสปีดนะ <laughs> คุณยายไม่ดันผมหรอก ไอหลานคนนี้มันใครมันใครหลานคุณยายนะครับคุณยายจะมาเล่นกับผมงี้ไม่ได้นะครับ แพลล็อกกี้ก็เจอแล้วขาดแค่แบตเตอรี่อย่างเดียว แล้วก็กุญแจ ไขควงไม่จำเป็นเลย คิดว่าแบตเตอรี่จะต้องอยู่ตรงไหนบ้าง เอาวะ ลงข้างล่างก็ได้ ฟึบ ตูว่าแล้วตูได้ยินเสียงคุณยายแวบๆตูได้ยินเสียงคุณยายแวบๆโอ้โห โอ้โหโอ้โหกับดักวางตรงนี้ซะด้วย <laughs> คุณยายครับ โอ้ โหวางดักไอ้หลานแล้วด้วยวางตรงไหนไม่วางวางดักไอ้หลานแล้วด้วยได้ดิผมว่าผมจะไม่ใช้ปืนกับคุณยายเท่าไหร่แล้วนะเอ้ยอยู่ไหนวะ ตัวหาลูกกระสุนไม่เจอโอ้ยเดี๋ยววนอีกรอบวนอีกรอบ เฮ้ยตัวจะไม่ใช่แล้วนะตัวจะไม่ใช่แล้วนะฟึบ ด้วยความเร็ว อยู่ไหนวะอยู่ไหนก็ไม่รู้โอ้โห ช่างมัน อยู่ไหนก็ไม่รู้ช่างมัน โอ้ตัวยังมีแวะเอาของอีก เอ้ยออกที่กองโอ้โห อยู่ไหนก็ไม่รู้อยู่ไหนก็ไม่รู้แต่ตรงนี้รู้ ตัวนี้ผมรู้นะครับคุณยาย เฮ้ยเหมือนเจอไปแล้วนะเว้ย เอาแบตเตอรี่โอ้โหแบตเตอรี่ข้างหน้า ไม่ใช่แบตเตอรี่รถยนต์ เหมือนเจอไปแล้วจริงๆนะ ทำไมวะ ทำไมนึกไม่ออกวะ รีโมทรถมันไอ้รีโมทไอ้นั่นไปไหนวะ หรือว่าตูไปจำรอบไหนมา ไม่มี นึกไม่ออก อยู่กับไอ้นกนี่ก็มีแค่เฟือง เอ้ยนี่ไง โอ้โหมันกลมกลืนกันสีเหลือเกิน หวัดดีครับคุณยาย โอ้โห ผมก็ว่าอยู่มันไปไหนมันไปไหน เอาละฮะ ให้ไวที่สุดแบตเตอรี่มันจะต้องไม่อยู่กับไอ้พวกที่ช่องเล็กๆอะเพราะมันช่องใหญ่อยู่แล้ว ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ถ้าในนี้เป็นแบตเตอรี่โอ้โห ไม่มีเลยอะ แบตเตอรี่ต้องอยู่กับคุณยายแมงมุมแน่เลย น่าจะต้องอยู่กับคุณยายแมงมุมอะเหยียบให้ซะหน่อยอะ พอใจยัง พอใจยังผมเหยียบให้แล้วนะ ฟึบ ไม่มีแล้วนะข้างบน ข้างบนเคลียร์ของหมดแล้วฮะโอ้ยโอ้โห โอ้โห โอ้โหอย่างนี้ก็ได้เหรอครับคุณยาย อย่างนี้ก็ได้เหรอครับ ฟึบ โอ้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 ตูแล้วตูมาเร่งอะไรตรงนี้แล้ว ตูมารีบจุกอะไรตรงนี้แล้วมันติดไปโอ้โหสวัสดีครับคุณยายสวัสดีครับผมคุณยาย <laughs> เอาดิเอาดิ ฟึบ ฟึบ ไหนๆก็ลงแล้วเอ้ยอาชีพแล้วลืมเอาไขควงมา เนี่ย เป้งเป้งสวัสดีครับคุณยาย <laughs> ลงไปได้ดิ เขาเจ็บเหรอเขาเจ็บเหรอครับคุณยาย อะไรครับเลข2ฮะโอเคแบตเตอรี่มันจะต้องอยู่กับช่องใหญ่ๆและคิดว่ามันอาจจะอยู่กับไอแมงมุมข้างบน หรือไม่ก็อยู่ข้างล่างตรงไหนสักที่หนึ่ง เราขาดแค่แบตเตอรี่รถยนต์นะฮะแล้วเราก็ได้เวลาผ่านจบ วันนี้มัน เพื่อเราจริงๆ บอกเลย มันคือแบบมันทำมาเพื่อให้พาน้องสเลนดีน่ากลับบ้านจริงๆฮะ โอ้ให้ไว มันจบแล้วมันจบแล้วครับคุณยาย มันจบแล้วครับผม <laughs> น้อง Slendrina เตรียมขึ้นรถพี่เลยเตรียมขึ้นรถพี่เลยให้หนูเดี๋ยวพี่พาไปหาแฟนแฟนเองอยู่ที่บ้านโอเคหัวเทียนนะผมเครื่องยนต์แบตเตอรี่นะครับ padlock key เปิดแล้วกง กุญแจรถน้ำมันพร้อม นี่กุญแจรถพร้อมขาดแค่น้องจ๋า ซียูอะไรอ่ะ ไม่ยากอะเอาขึ้นรถไม่ยากเท่าเอาลงท่อเพราะว่าเอาลงท่ออ่ะคุณยายแมงมุมจะโกรธมาก เอาลงท่อกับเอาออกประตู เอาลงท่อกับเอาออกประตูหน้ายากกว่าเอาขึ้นรถเพราะเอาขึ้นรถมันแค่จุกนี่จุกฝั่งนี้ใช่ไหมแล้วก็ไปออกฝั่งนู้นแต่ถ้าโหมด extreme อ่ะยากเพราะว่ามันจะปิดลูกกรงนี้ไงเราก็ต้องออกทางนู้นทางเดียว เฮ้ยน้อง Slendrina ทำไมไม่ไอ้นี่อ่ะ ทำไมไม่ติดกับดักคุณยาย เป็นหลานคุณยายขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วพี่ล่ะพี่ไม่ใช่หลานคุณยายหรือไงน้อง Slendrina โอ้ชิบแล้วคุณยายโอ้ชิบแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับคุณยายนี่น้อง Slendrina ผมจะเอาออกไปแล้วนะครับไปบ้านหลังนู้นกัน ไปน้องขึ้นรถฟึบ ขึ้นเลยขึ้นหน้ากับพี่เลย เอาละเอาละฟึบ อ่ะเฮ้ยเอา ไม่ได้ว่ะต้องติดนี้ไป โอเคน้องอยู่นั้นนะ ฟึบ <laughs> ปิดกระโปรงรถได้ด้วยไปฟึบ มา คุณยายคุณยายยังไม่มาเร็ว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 ฟึบ อีกทีเดียวอีกทีเดียว เฮ้ยถอยดิฟึบไป เรียบร้อยวู้ฮู้ไปแล้วจ้าคุณยาย <laughs> นี่ไอ้หลานตัวดี อย่าให้ฉันจับแกได้นะเฮ้ย